มาอัปเดต ผึ้งที่เข้ากล่องนะครับวันนั้นนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปว่าผึ้งเข้ากล่องหน้าฝน วันนี้วันที่2 กรกฎาคม 2563 ก็ เวลา6 โมง เกิน6 โมงครึ่งมาแล้วนะครับ 18 นาฬิกา เกิน 18 นาฬิกา 30แล้วนะครับแต่ผึ้งก็ยัง บินเข้าออกนะครับหาอาหาร เพราะว่าช่วงนี้อาหารอุดมสมบูรณ์ ฝนตกมาแล้ว ดอกเข็มแม่ไม้นะครับหรือ ที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ดาวกระจายไต้หวันนะครับได้ออกดอกกันเยอะ ผึ้งเขาก็เลย คึกคักเป็นพิเศษนะครับ ก็อัปเดตให้ชมนะครับยังอยู่นะครับผ่านมา ไม่แน่ใจกี่วันละวันนี้วันที่2ยังอยู่นะครับแล้วก็ มาจ่อเต็มหน้ารังเนี่ย หน้าทางเข้านะครับ ยังบินเข้าออกอยู่นะครับ ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ